คุณว่านะคะจะมีใครเนี่ยแอบอิจฉาน้องหมาอยู่บ้างไหมนะ อีอีวันนี้ค่ะก็เป็นวันพ่อสากลนะคะ ก็เลยขอพูดถึงคุณพ่อของน้องลิซ่าสักหน่อยละกันค่ะ แถมนะคะท่านก็เพิ่งจะมาอัปเดตรูปภาพใหม่ๆด้วยนะคะ ซึ่งนานๆทีค่ะจะมีแบบนี้สักทีนะคะ ขอเอามาเล่าสักนิดหนึ่งละกันค่ะ ก็ทุกๆวันอาทิตย์ที่สามนะคะของเดือนมิถุนายนค่ะสำหรับหลายๆประเทศนะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะเป็นวันพ่อแห่งชาติสากลค่ะ แน่นอนค่ะว่าแอดก็เห็น Blink Inter เนาะก็เอารูปภาพนะคะของบรรดาคุณพ่อของทั้งสี่สาวเนี่ยมา celebrate กันเหมือนกันนะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะที่เป็นคุณพ่อที่โด่งดังที่สุดค่ะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ต้องยกให้กับคุณพ่อของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเองนะคะ หลายคนนั้นอาจจะอยากฝากเนื้อฝากตัวกับท่านนะคะ แต่ต้องบอกว่าช้าก่อนนะคะ ดูอันนี้ก่อนเลยค่ะ ดูท่านนะคะจะรักน้องหมานะมากที่สุดเลยนะคะตอนนี้ค่ะ โดยล่าสุดนะคะเห็นคุณแม่ของน้องนะคะ มีการมาอัพรูปภาพค่ะ ก็มีการพาเจ้าโปโคโลโคนะคะ น้องหมาที่คุณแม่รับมาเลี้ยงเนาะไปเที่ยวทะเลค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกอีกด้วยนะคะ ที่มีการลงภาพคุณพ่อค่ะ อุ้มน้องหมาอยู่แบบนี้นะคะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นค่ะว่าตามภาพเลยครับ โอ้โห ก็ดูสิคะ น้องหมานั้นสุขสบายมากๆเลยนะคะ มีการหลับปุ๋ยนะคะอยู่ในอ้อมกอดค่ะ เอ แบบนี้เนี่ยจะมีใครนะ นึกอิจฉามันบ้างไหมนะ น้องลิซ่าเนี่ยจะมีการเปิด ไอ จี นะ มาดูรูปภาพรูปนี้บ้างหรือเปล่า จะอิจฉาเจ้าโคบ้างไหมนะ ที่ได้ไปเที่ยวทะเลนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ของเธอ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าแล้ววันนี้วันพ่อสากลนะคะ แอดก็เลยขอมาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆแล้วกันค่ะ เกี่ยวกับคุณพ่อของน้องลิซ่านะคะ ก็สุขสันต์นะวันพ่อนะคะ ขอให้คุณพ่อนั้นสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็อยากจะเห็นโมเมนต์เนาะ น้องลิซ่าเนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่เมืองไทยบ้างเนาะ เผื่อจะได้เห็นโมเมนต์นะคะที่น้องลิซ่าได้ไปเที่ยวกันกับครอบครัวของเธอบ้างนะอ่ะก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า